เอาแล้วอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุปะทะกันนะคะ ล่าสุดกองทัพยกระดับการใช้กำลังค่ะ โดยตั้งผบ.ทบ. บัญชาการรบ และสนับสนุนกำลังทั้งทางบกอากาศและก็เรือ เป้าหมายที่วางเอาไว้ก็คือที่ตั้งของทหารเว้นพลเรือน ถ้าไม่หยุดเจอระดับประเทศแน่ และด่วนนะคะท่าทีล่าสุดค่ะรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของไทย บินถึงสำนักงานใหญ่สหประชาชาติหรือ UN ที่นิวยอร์กแล้วนะคะ หลังจากกัมพูชาเปิดฉากยิงก่อนค่ะ มองว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็จะเร่งสื่อสารประชาคมโลกด้วย มาถึงตอนนี้อัปเดตสถานการณ์นะคะจำนวนของคนเจ็บและคนเสียชีวิตกันหน่อยค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อประมาณ 15 นาฬิกาที่ผ่านมาของวันนี้ 24 กรกฎาคมนะคะ สาธารณสุขได้แถลงยอดเหยื่ออาวุธของเขมรค่ะ พบคนไทยเสียชีวิตแล้ว 11 ราย บาดเจ็บ 35 ทหารเนี่ยบาดเจ็บ 8 นายและเสียชีวิต 1 นายค่ะ ซึ่งเรื่องเศร้าที่สุดแล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับประเทศไทยรวมทั้งคนที่ได้รับรู้ข่าวสารนี้ก็คือกัมพูชาเนี่ยนอกจากยิงฝ่ายไทยก่อนแล้วนะคะ ยังเน้นไปที่พลเรือน จะสังเกตว่าเป้าหมายเนี่ยโจมตีโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ร้านสะดวกซื้อซึ่ง 7-Eleven เนี่ยอยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะ โชคดีค่ะที่ไม่มีเหตุไฟไหม้หรือว่าลุกลามบานปลายแต่เหตุการณ์ที่เซเว่นมีผู้เสียชีวิตในนั้นเนี่ยถึง 7-8 รายทีเดียว แล้วก็พบว่าส่วนใหญ่เป็นน้องเด็กนักเรียนนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกเหตุการณ์ค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าจะไม่มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ